วันวานที่ทรงคุณค่า สู่บทใหม่แห่งความภาคภูมิ ขอแสดงความยินดี นายภาสกร อุ่นคำ ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอขุนหาญ เนื่องในโอกาสย้ายไปดำรงตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอห้วยทับทัน จากวันวาน อำเภออุทุมพรพิสัย ปี 2517 ในยุคของการเริ่มพัฒนาระบบสาธารณสุขจากรุ่นสู่รุ่น ความเจริญยังไม่กระจายสู่พื้นที่ชนบท
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ
เรื่องราวของนักสาธารณสุขคนหนึ่งที่ชื่อว่า
โดดเดี่ยวเดียวดายกายไม่มีใครสักคน
ภาสกรอุ่นคำ นายภาสกรอุ่นคำ
ฝ่าทางชีวิตทุกไปผจญ
ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอขุนหาญ เกิดเมื่อวันที่
ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง
23 มกราคม 2517 ภูมิลำเนาเดิมเป็นคนบ้านโพชัยตำบลโพชัย
แต่มาวันนี้คลุกคลีกับเธอ
อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ มีพี่น้องด้วยกัน 2 คน
อยู่เคียงกับเธอแล้วทำให้ใจ
เป็นบุตรคนแรกของคุณพ่อเสกศักดิ์ อุ่นคำ และคุณแม่เอื้องพร
จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง
อุ่นคำ สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรสาธารณสุข
หากเดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ
จากวิทยาลัยการสาธารณสุขภาคกลาง จังหวัดชลบุรี
เราสองเคยผ่านชีวิต
สาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต
เหนื่อยและ
เวชศาสตร์ชุมชน จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ทางยังอยู่แสนไกล
ปี 2537 ได้บรรจุในตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชน 2 ปฏิบัติงานณสถานีอนามัยบ้านแต้ อำเภออุทุมพรพิสัย
จับมือกันเดินด้วยใจอดทน
ในอัตราเงินเดือน 4,510 บาท เก็บสะสมประสบการณ์ด้านการบริหารงานสาธารณสุข
หากใครสักคนล้มลง
ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะเป็น
จะฝ่าประจันทุกอันตราย
สำนักงานสาธารณสุขอำเภออุทุมพรพิสัย
กอดคอกันไปไม่กลัวไป
การดำรงตำแหน่งเลขาผู้ตรวจราชการสำนักงานสาธารณสุขเขต 13 จังหวัดอุบลราชธานี และรับผิดชอบงานยุทธศาสตร์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ และในปี 2559 ผู้บริหารเห็นถึงความรู้ความสามารถและผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหาร นายแพทย์จินพิพัฒน์ชูปัญญา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษในขณะนั้น ให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอศรีรัตนะ ฝึกสะสมประสบการณ์ได้ 2 ปี ขยับจากอำเภอเล็กสู่อำเภอที่ใหญ่กว่า ปี 2561 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอไพรบึง ทำงานร่วมกับหน่วยงานราชการอย่างเต็มความสามารถ สร้างผลงานพัฒนาระบบสุขภาพในพื้นที่ ปี 2565 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอขุนหาญ ด้วยความรักในงานที่ทำ มุ่งมั่นกับงานที่ได้รับมอบหมาย หมั่นทบทวนและพัฒนางานอยู่เสมอ ปี 2567 ได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ นายแพทย์ทนง วีระแสงพงษ์ ได้รับคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอ ณ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้